สีทองไซส์ใหม่นะครับกับผู้ใช้จริงเอาแล้วนะสวัสดีพี่จรอรสารครับผมสวัสดีครับัคร,บ,ครบนี่เลยนะฮะก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยคอลลาเจนนะครับเพิ่งได้รับการการันตีจากนิสสารเมกาเทียว่าเป็นคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหน <s> ึ่งในประเทศไทยอันนี้บอกชาวเน็ตเลยนะต่อไปนี้ใครที่แบบว่ากำลังรายอยู่แล้วบอกว่าฉันขายเป็นอันดับหนึ่ง ให้บอกได้เลยว่าโมเพราะว่าจริงๆแล้วการจะใช้คําว่าดำหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วในการโฆษณาเนี่ยผิดกฎหมายนะครับคือคุณต้องมีที่มาที่ไปว่าเออว่าสารเขาการันตีว่าคุณที่หนึ่งนเอกสารนี้ไปทํารีเสิร์ชมาว่าคุณที่หนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าใครๆก็แบบโอ้ทุกคนเป็นที่หนึ่งหมดแต่อันนี้คือที่หนึ่งจริงๆครับขอเล่นกระป๋องทองไซส์ใหม่นะฮะกินได้สองเดือนนะครับซึ่งปกติแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นไซส์นี้คือไซส์หนึ่งเดือนนะครับแต่เราทำไซส์ใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะสองเดือนนะครับซึ่งอันนนี้้้บอกกกราาคเลลลยแแววัปติ กระป๋องเล็กนะฮะกระป๋องใหญ่เนีสองเดือนอยู่ที่ 1,990นะครับแต่ว่าวันนี้ครับเปิดโปรโมชั่นนะพามพามพามพิ่มนี่ครับพี่ต้อนสานครับบอกโปรโมชั่นเลยครับผมสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะปกติแล้ว1,990นะฮะเป่ดโปรโมชั่นเหลือ1,590นะครับสองกระป๋องถ้าสั่งสองกระป๋องราคา3,000กว่าบาทนะฮะเหลือเพียงแค่2,990เท่านั้นนะครับแล้วก็แถมฟรีอีก2กระป๋องฮะไปทั้งหมดสี่กระป๋องกิน8เดือนราคา2,990เท่านั้นครับโอ้โหสุดดยอเลยนะเท่ากับว่ากินได้8เดืออนนนราาค2,990 6,300จจ่่่่ยยยทีีต้งเ 60นะครับแล้วก็วันนี้ครับเหมาะกับพี่จอนสันมากเพราะว่าพี่จอนสันเนี่ยอายุเข้าหลัก4แล้วสี่สิบยังแจ๋วนะครับเลแล้วเป็นคนในวัยสี่สิบขึ้นไปดูคลิปนี้อยู่แนะนําให้เลือกของแถมเซตนี้เราแถมฟรีไปเลยนะ2990ันารนะครับเราแถมฟรีไปเลยเซตนี้นะครับก็จะเป็นเซตที่ส่วนผสมเนี่ยก็คือไข่ปลาคาเวียทองคำคือมีไข่ปลาคาเวียจากเกาหลีแล้วก็ทองคํา 24K จากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะตั้งแต่คีนซิ่ง โทนเนอร์นะครับแล้วก็เซรั่มเข้มข้นนะฮะแล้วก็ม์กหน้าทองคำแล้วก็โลชั่นทาผิวทองคำนะครับเซ็ตนี้รับไปเลยฟรีครับมีวิธีใช้ละเอียดยิบเลขจดทะเบียนทั้งหมดนะฮะ2 9 9พาทาแล้วให้หน้าเนี่ยได้เด็กแบบพี่จอรนสันนะครับหน้าช่องเจ็ดกว่า20ปีที่เราทั้งประเทศคงเคยเห็นมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอายุต่ำกว่า40ปีหรืออย่างผมนี่เองนะฮะก็แนะนำเป็นอันนี้ก็พอครับเพราะว่า ผิวเรายังไม่ต้องเยียวยาขนาดใช้ทองคำครับเป็นน้ำนมก็พอครับอันนี้ก็เลือกได้นะอย่างใดอย่างหนึ่งนะเป็นของแถมนะฮะเลือกได้เลยนะครับมีทั้งเคนซิ่งนะครับมีทั้งโลชั่นน้าผิวน้ำนมนะอสบู่น้ำนมมาร์กน้ำนมสักคำน้ำนมนะครับอันนี้ก็2องพเกเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับสรุปครับมาครับป้าครับไปที่สินค้าอย่างเดียวครับลืมหน้า2องสองรอบไปก่อนนะตรงนี้ครับซื้อ2กระป๋อง แถม2กระป๋องกินได้8เดือนหรือกินได้ทั้งบ้านนะครับคอเลาเจนที่ดูแลทั้งผิวดูแลทั้งไขข้อที่กระดูกนะฮะสำหรับผูบส้สูงอายุนะฮะ กินแล้วเดินเหินสะดวกกระดูกไม่ครับนะครับจ่ายเพียง2 9 9 0ันแถมฟรีครีมน้ำนมก็ได้หรือครีมทองคําก็ได้นะครับถ้าสนใจทาไงครับพี่จอนสันครับพิมมาเลยว่าสนใจนะครับหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็พิมมาได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะสำคัญต้องรีบสั่งนะครับเพราะโปรโมชั่นนี้มันมีจํานวนจํากัดนะฮะและนี่คือนี่ครับผมให้เวลาทุกคนนะครับหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ครับจบเวลา1นาทีครับเราจะชงคอลีคอลลี่นที่ไม่มีสีไม่มีน้ําตาลไม่เหม็นขาวเป็น เจ้าแรกในประเทศไทยแล้ววันนี้เพิ่งได้รับการันตีว่าเป็นคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างเป็นทางการนะครับทรงยิ้งเอาไว้อย่างนี้ครับวางไว้กับของแถมที่คุณจะได้ไปถ้าสั่งทันนะครับกับโคคาเวียทองคำนี่นะฮะ ชงแค่ไม่เพียงหนึ่งนาทีเนี่ยเดี๋ยวจะใสเป็นน้ําเปล่าเลยนะครับซึ่งต้องบอกนิดนึงนะว่าจริงๆนะการใช้ทองคําทาหน้าเนี่ยนะฮะมันซึมเข้าไปในผิวได้จริงๆอันนี้ซูมเอาครับเดี๋ยวเขาเขาหาว่าเราโกหกครับตากล้องครับอย่าฮะเดี๋ยวหาว่ามีการเกลี่ยแก้วอะไรเลยเลยมายากรครับให้ดูมันใสสมาธิดีๆครับทีมงานสมาธิดีๆครับไม่ได้ไลฟ์นานเนี่ยเพราะว่าไม่มีของขายวันนี้เพิ่งผลิตทันนะครับทองคำเนี่ยซึมเข้าผิวเราได้จริงๆแต่หน่วยเนี่ยเป็น p p m คือพ <Le ck S 1> <per> าร์ตเปอร์มินเลียนนะฮะสร้อยคอทองคำของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในล้านส่วนนะครับแล้วซึมผ่านของเหลวก็คือครีมไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือว่าเป็นมาร์กหน้าทองคาเนี่ยทองคาก็จะซึมเข้าไปในผิวแล้วก็ฟื้นฟูได้จริงๆนะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าดูแลได้ทั้งภายในก็คือดูแลไขข้อดูแลผิวด้วยคอลลาเจนไททูกระบอกสีทองนะฮะแล้วก็ดูแลได้ภายนอกก็คือครีมทองคําทั้งเซ็ตแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าเกิดอย่างที่บอกฮะว่าเอ้ยไม่เอาทองคำเอาน้ำนมก็ได้อันนี้เป็นน้ำนมแท้เลย เข้มข้นด้วยนะฮะซึมเข้าไปได้เลยในผิวนะฮะอันนี้แถมฟรีย้ำอีกครั้งนี่คือโปรโมชั่นซื้อ2กระป๋องแถม2กระป๋องจาก6ก0 0บาทกินได้8ดเดือนนะครับจ่ายเพียง2 9 9 0ั้ารและรับของแถมฟรี1เซตมูลค่า2 9 9 0ทั้งเซตแบบนี้นะฮะมีวิธีใช้อย่างใหญ่นะฮะอย่างใหญ่เนี่ยหน้าเรา2คนเลยนะเต็มเต็มเลยนะฮะเซตใหญ่แบบนี้ฟรีๆนะครับแต่ว่าถ้าของหมดลบคลิปทันทีเพราะว่าโปรโมชั่นนี้หมดไปแล้วต้องรนะแล้วเราก็ไปตั้งค่ามาใหม่แล้วก็มาขายกันเนี่ย ว้าวเออใส่ไหมใสแล้วใสแล้วใส่ลใสกิ้งเลยแต่มีโปรตีนสูงถึง98.3นะครับถ้าสนใจแล้วพิมพ์ข้ว่าสนใจหรืออินบ็อกมาได้เลยนะฮะไม่มีค่าจัดส่งครับแจบเงินไปทางก็ฟรีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ day may begin